สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ Versus Bosch Car Service ครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวอของ Pajero Sport ครับ คันนี้เนี่ยครับเข้ามาก็คือมีปัญหาในเรื่องของน้ำมันดีเซลรั่วครับ ช่างได้ตรวจสอบพบว่า น้ำมันดีเซลเนี่ยครับรั่วที่ซีลกันน้ำมันที่ปั๊ม common rail ครับ ก็คือจะอยู่ที่ด้านในตัวนี้ครับ ครับ อ่าครับ แล้วทีเนี้ยตัวน้ำมันเนี่ยครับพอมันรั่วปุ๊บมันจะฉีดออกมา ฉีดออกมาเนี่ยครับมันก็จะมาโดนพวกสายพานครับ พวกสายพานพวกนี้ครับ ก็จะอมน้ำมัน ซึ่งถ้าเกิดเรายังใช้สายพานที่อมน้ำมันอยู่เนี่ยครับบางครั้งเมื่อน้ำมันแห้งเนี่ยครับมันก็จะทำให้เกิดการกรอบแตกของสายพาน เราก็เลยนำเสนอเปลี่ยนชุดสายพานทั้งระบบครับเพื่อที่จะป้องกันปัญหาสายพานขาดในอนาคต แล้วก็สายพานก็จะเป็นของ Mitsubishi ครับ ในส่วนของ Pajero Sport ครับในส่วนของตัว Triton ตัว Triton คันนี้ก็คือวางเครื่องมาครับวางเครื่องมาก็ยังมีปัญหาเรื่องระบบแก๊สครับ ก็เข้ามาแก้ไขในเรื่องของระบบแก๊สที่เราครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเช็คอยู่ครับว่าเกิดจากอะไร ครับ ในส่วนของ ตัว Chevrolet อาร์ วี โอ Chevrolet อาร์ วี โอ คันนี้ก็คืออมีปัญหาในเรื่องของชุด เซ็นเซอร์ timing ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวชุดเซ็นเซอร์ timing ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีเปลี่ยนกาบกาบที่กระจังหน้า ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ ตัว Vios ตัว Vios คันนี้ครับเข้ามาก็คือน้ำมันเครื่องแห้งไหม้ครับไหม้จนตัว เอส ซี วี Valve เนี่ยครับติดละลายติดกับเครื่องยนต์เลย ครับ ตอนนี้ก็ถอดออกแล้วแล้วก็ทำการแก้ไขครับ อันนี้ก็ต้องเปิด ฝาข้างออกมาครับ เพื่อที่จะกลึงเอา เอส ซี วี Valve ออกครับ ในส่วนของ Vios ในส่วนของ Mazda สาม Mazda สาม ก็คือประตูขึ้นลงไม่ได้ครับ ก็เข้ามาแก้ไขในระบบรางของการขึ้นกระจก อ่ะอันนี้ก็ แก้ไขเสร็จแล้วครับ รอประกอบกลับเข้าไป ครับ ในส่วนของ Camry Camry ตัวนี้เข้ามาในเรื่องของอาการเกียร์กระตุก แล้วก็ออกตัวไม่ได้ครับ ตอนนี้ช่างก็ถอด เครื่องกับเกียร์ลงไปแล้วฮะจะเห็นว่าโล่งเลยครับ คันนี้นี่เป็นตัวห้าเกียร์ ห้าเกียร์นี่จะค่อนข้างหายากครับ ก็เลยใช้วิธีการซ่อมเนี่ยจะประหยัดเงินกว่า ส่วนพวกสี่เกียร์เนี่ยครับจะมีของเช็คจากญี่ปุ่นอยู่เยอะ แต่ว่าเราก็ต้องดูให้ให้ดีด้วยว่าของเช็คก็มีสภาพผ่านการใช้งานมาครับ แต่นี้เป็นตัวห้าเกียร์ครับ ราคาจะสูงก็เลยใช้วิธีซ่อมที่เราครับ ในส่วนของตัว Toyota Estima คันนี้นี่ก็คือทำระบบแอร์ทั้งระบบครับ ก็ เปลี่ยนทั้งตู้หน้าแล้วก็ตู้หลัง control valve ครับล้างระบบเพราะว่า คอมแอร์น็อกครับคันนี้คอมแอร์น็อกก็ล้างทั้งระบบเลยครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลัง test เพื่อส่งมอบครับ ในส่วนของ ซี อาร์ วี ครับ ซี อาร์ วี คันนี้ก็ ช่างกำลังแก้ไขเรื่องของอาการใช้แก๊สแล้วก็ตุกครับตอนนี้ก็กำลังหาสาเหตุอยู่ ครับ